สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับบอยโตโต้คาร์นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่กันในช่วงพาชมรถเข้าใหม่นะครับผมข้างๆผมคันนี้ก็ รถยอดนิยมนะครับผมราคาแข็งมากนะครับแต่ที่นี่ไม่แข็งนะครับโตโต้คาร์ราคาถือว่าเป็นในราคาแบบไปในทางถูกนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนเดี๋ยวตอนท้ายผมแจ้งราคาให้แล้วกันนะครับผมคันนี้เป็น Fortuner สองจุดสี่ V นะครับผม สองจุดสี่ V ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีขาวมุกนะครับผมปรับโฉมกันแล้วนะครับผมเป็นหน้าใหม่แล้วนะครับผมตัวนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับผมอย่างที่บอกนะครับผมอันนี้เราอยู่กันในช่วงพาชมรถเข้าใหม่นะครับผมเพื่อจุดประสงค์ก็คือต้องการให้ลูกค้าได้เห็นได้รับรู้นะครับผมกันแบบเรียวๆเลยว่าเนี่ยโตโต้คาร์นะครับผมเราซื้อรถแบบไหนมาขายให้กับคุณลูกค้านะครับผมสภาพเป็นยังไงนะครับผมเราก็จึง มีการทำรายการนี้ขึ้นมานะครับผมอ่ะอย่างคันนี้ที่เห็นอยู่นี้นะครับผมภายในห้องเครื่องคันนี้บอกไว้ก่อนคันนี้คือรถสวยเกรด เอ น็อตไม่ขยับเลยนะครับผมห้องเครื่องที่เห็นอยู่นี้ก็มี เลอะพวกคราบฝุ่นดินธรรมดานะครับผมเห็นไหมฮะน็อตไม่ขยับนะครับผมอย่างที่บอกเรายังไม่ได้ล้างเรายังไม่ได้ทำความสะอาดกันนะครับผมถ่ายกันแบบเรียวๆเนาะอ่าแต่ที่เห็นแน่ชัดก็คือไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มรั่วซึมสังเกตฝาวงฝาวาล์วแห้งนะครับผมไม่มีเลยน็อตเนิตในห้องเครื่องอะไรต่างๆไม่มีสนิมเลยนะครับผมแม้แต่น็อตทงน็อตท่ออะไรพวกนี้ปกติบางทีน็อตท่อมันเจอ ความร้อนเจออะไรก็จะมีบ้างแต่คันนี้ถือว่าไม่มีเลยนะครับผมคานเดิมๆนะครับผมคานตัวนี้ อาร์คเอิร์กอะไรอยู่สวยงามครบหมดนะครับผมเดิมๆเลยชิ้นกลางนี่ก็ไม่มีการถอดไม่มีการอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมรถสวยนะครับผมเครื่องดีนะครับผมตัวนี้สีภายนอกก็อย่างที่เห็นนะครับผมก็ อาจจะมีทำสีบ้างเล็กน้อยนะครับผมหมายถึงว่าตอนนี้มันเป็นสะเก็ดหินนิดๆหน่อยๆก็อาจจะเป็นกันชนหน้ากับกันชนหลังเท่าที่เห็นนะครับนอกนั้นก็จะปล่อยเดิมได้หมดนะครับผม อ่าแล้วก็ ภายในก็ค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะครับผมคันนี้ นะครับอ่ะ นี่ครับ ภายในที่เห็นนะครับผมอ่าตัวนี้เป็นตัวขับสี่นะครับผมขับสี่ด้วยนะครับผมตัวท็อป สองจุดสี่ แล้วนะครับผม สองจุดสี่ V ขับสี่นะครับภายในนี่ก็ยังไม่ได้ฟอกยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผมอย่างที่บอกเรียวๆเลยจุดประสงค์ต้องการให้ลูกค้าเห็นแล้วแต่ที่แน่ๆรถเดิมนะครับนี่ อย่างพวกอาพวกอะไรนี่เดี๋ยวดึงให้ดูกันเลยนะครับตะเข็บเดิมๆเลยนะครับผมเนี่ย เดิมทั้งคันของเรานะครับ น็อตเนี่ยพวก เอ่อแก้มหน้าแก้มอะไรเนี่ยไม่มีขยับนะครับลูกค้ารถสวยนะครับอย่างที่บอกอันนี้ซื้อรถกับเรานะครับผมสามารถพาช่างมาตรวจสอบพา ไปเช็คตรงเช็คศูนย์อะไรได้หมดนะครับลูกค้าซื้อรถกับเราสบายใจได้เลยนะครับนะภายในตัวนี้ค่อนข้างเรียบร้อยแล้วนะครับผมค่อนข้างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว คาแคร์ทำความสะอาดอันนี้ก็ขายได้เลยนะครับผมอย่างที่บอกเนี่ยสีเห็นไหมฮะมีกันชนหลังนิดๆหน่อยๆถลงถลอกนิดหน่อยบ้างนะครับผมเดี๋ยวเก็บสีประมาณสองชิ้นเนาะอ่ะ โอเค เบาะหลังนี่เท่าที่ดูจากสภาพก็แทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับผมก็อย่างเช่นเดิมนะครับผมน็อตไม่มีขยับเนาะตรงนี้ อาร์คต่างๆอยู่กันครบนะครับผมตามที่มาจากโรงงานเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างด้านนี้กันบ้างนะครับผมก็ เบาะอะไรก็ ดูดีนะครับผมยังตึงยังแน่นอยู่นะครับคอนโซลผ้าหลังคาช่องแอร์เพดานอะไรพวกนี้นะครับผ้าหลังคาไม่มีรอยยันไม่มีอะไรนะครับผมกลิ่นหอมนะครับผมไม่มีกลิ่นอับของบุหรงบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมและที่สำคัญ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีนะครับผม ที่โตโต้คาของเรานะครับผมคันนี้ Fortuner สองจุดสี่ V นะครับผมขับ สี่ นะครับผมสีขาวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่โตโต้คาของเราขายเพียง เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับลูกค้านะครับใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับได้เห็นสภาพเรียวๆกันแล้วว่าจริงๆรถเจ้าของเดิมก็ใช้เขาถือว่าสภาพนี้ถือว่าดูแลรักษานะครับผมไม่ช้ำไม่โทรมนะครับ โอเคนะครับผมใครที่สนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมบอยโตโต้คาร์ก็หมดหน้าที่แล้วนะครับผมขอลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวงวดหน้าจะเป็นรถอะไรที่เรา เอามาเป็นทำเป็นคลิปรถเข้าใหม่ให้ดูอีกก็คอยติดตามกันฝากด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมบอยโตโต้คาร์ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ